โอละนอ เอาล่ะว่าเมืองไอ้เมืองว่าเมืองไอ้เมืองนี่เมืองกรุงเมืองลาดเมืองอุบลนักปราชญ์มูลเขาเดาราเมืองพระวอพระตาดำรัดตัดสั่ง ให้คำพงเน่านางสั่งหลากแปลงฐานให้ตำแหน่งลูกหลานจารีตขีดไว้ ต่อมากรุงสยามได้จังสถาปนาให้เป็นราชสถาปกปักหลักเขต เมืองอุบลตนเหตุมุ่นเข้าวัตถุได้เอาร่ำจากหนองบัวลำพูขนานตัง เป็นเสือคนเลือยอง โอ้ย ละนอ นวลนวล เอ้ย ละเป็นว่า เดินไหนขัดฟังจะฟังนี่ผู้ผังดอกศาสตร์ฟังเจ้าฟังนี่ผู้ผังดอกศาสตร์นี่ละพรนี่ละสาวอาบนาจสัญชาติคนไทยไผ่บ่ท่านเข้าใจไปจื้อจำเนื้อ พอเอ้ยพออำนาจมาถึงแหล่มาเอาแนวมันไว้มาเอาในมันแน่พวกพ่อแม่กำนั่นไปจับไม่ยาลงบันอยู่ส่งอุบลราชธานีบันอยู่ส่งอุบลราชธานีสื่อสนิทจะพ่อฟังสู่คนจำไว้ไก่หรือไก่หากว่าไผสนใจสิเมื่อบ้านนอกบ่เมื่อเปลี่ยนเคยอีพอเมืองอุบลกำพูนไปแม่แม่ยามเรื่องเขาน้ำก็พออยู่พ่อกินเรื่องเขาน้ำก็พออยู่พ่อกินเมืองอุบลนาดีจะสู่ปีบ่เคยแรงพี่หมอลำบ่ได้เป็นพวกหมอไปตัวกูนี่ลงเสือเมื่อน้ำกันกะได้สิไปบ่พี่ชายคันบ่ตีว่าอำนาจที่ไล่ไปรูปกำดำกาดำเด้อบ่รำกะตามมันนาเต็งเอาบ่มีใดใจของน้องมันใสงามปันแหวนแฟนบ่มีอีกซ้ำไปจังหน่อยนมเยาเดี๋ยวนี้ละเดี๋ยวนี้หนูมาเขาเป็นนักเอวไขเสียงทางสำเนียงการลำกับปดีพ่อชัยได้ยินบ่ได้ยินไหมข้าวกี่จะบุญมีคนกันเพื่อนได้เปลี่ยนอาจารย์สอนนั่งมาเตหน่อยบ่ถอยหนังสามคนซื้อเสียงดังกะเอ้นอตึงตึงไปที่หนึ่งกันลำพอให้พอนางได้จับมาสืบแทนดาวไว้มานั่นล่ะมาเสียได้ตัวท่านได้นี้ไปไกลจากฝากเจ้าความมาเลิกไปจะพอได้ขีดเตดโนจังได้กะไอ้นอเลือกเป็นไปในสิ่งห่วงแหนขอเด้อพอก็ตอบเทละบุญคุณแม่คู่ของขาหนูกลับมากะไอ้นอข้าวนี้จะบังดีคือเก่าขี้เด่นคุณแม่เขาเจ้าจำไว้บ่ลืมยังปรับปืมไปแนวแน่ได้จิตได้ผลิตหนูมาออกรำกินจางขอเด้อพอขอเด้อแม่ขอฝากฝังเอาไว้ไปให้ไก่น้องพี่น้องยินดีรับใส่ไปใจมันซื้อตรงซื้อตรงไปใจมันซื้อตรง หมอแคนซ้ายนั่นทาวงของเฮาก่อนสิไปหน้ามาหลังผู้ขา หมอลำอำนาจแพงงาม หมอแคนซ้ายนั่นท่าวงของเฮาก่อนสิไปหน้ามาหลังผู้ขา หมอลำอำนาจแพงงามขอเว้ากับพี่กับน้องกับพ่อกับแม่ของเฮาผู้ฟังร้องผู้ฟังลำอันก่อนหนึ่งหันเป็นก่อนประกาศซื้อเสียงเลี้ยงน้ำบางคนได้ยินซื้อยินเสียงหมอลำอำนาจสมัยแต่เกียรติแต่ก่อนออกอากาศนำพ่อจาจุลพงศ์กกบักตันผู้ลังคนว่าอำนาจใดน้อจังสันกะหากมีผู้ขาหมอลำอำนาจแพงงามปัจจุบันนี้อยู่บ้านดำพาตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีสายไปม่วงสายไปอำนาจเจริญพี่น้องบ้านเฮาเบอร์โทรศัพท์กับ0897176797พี่น้องไปทั้งบ้านดำพาไปแวะย่ำยำทำข่าวบัดนี้เว้ากันล่ำอาจารย์คำเจงเว้าเกี่ยวแก่กับคุณพ่อคุณแม่ของเฮาเว้าเกี่ยวแก่กับสั่งน้ำทำบุญหมอลำอำนาจเลยสิมาเว้าน้ำเล่าจักหน่อยเว้าบอนใดเว้าน้ำยุคน้ำสมัยสมัยแต่กี้สมัยพ่อสมัยแม่ของเฮา ให้รักษาประเพณีเอาไว้เหตุ12ข้อง14เหตุยีข้องเกียงเหตุเข้าข้องเขยมาสมัยหนึ่งวาง30 ปีขึ้นหลังโลกบ่ท่านเจริญภาวะหนทางเดินไปมาทอข้องหนูหน่อยยางบักต่อยบ่ท่านพอรถย้อนย่านบ่ท่านเลียนถนนเปลี่ยนหาบเกียงบ่เคยพออีพอตาม ตกมายุคนี้สมัยนี้สมัยน้ำไหลไฟสว่างทางดีเป็นจังไหนแม่เนี่ยอำนาจก็เลยสิมาเว้าสมัยกลางกลางให้พี่ให้น้องให้ลูกเต่าเล่าหลานผู้ฟังลองฟังลำฟังจักหน่อยสักก้อนบาดเอาหมอแค้นไส้เฮาเป่าขึ้นเบิ่ง แม่นมาเด่นไหนก็สู้มือนี้สู้มือนี่บ้านเฮาหุงเฮืองใสพิษสมัยโบราณทางกาลการเยินความเจริญมันหักมีหลายหล่นเจ้าเมืองคนถูกยันเจริญเบิดสุดานการสั่งส่งเสริมได้ดีเดิมแบบไม่ท่านสมัยศรีวิไลงามตาจะสู่แนวเดียวนี้ใส่เด้อพอใส่เทคโนโลยีปรับปรุงบ่ได้ขาดวิทยาสไตเรียนรู้สตแนงคันนั่นล่ะคันมาฝนเกิดแรงก็ได้แต่งผลเทียมเตรียมเด้อพอเตรียมผลิตแรงงานเด็กของคอมพิวเตอร์เจริญเด้อเดี๋ยวนี้จะงามดีนางว่าเมืองไทยเฮาก็น่าเจริญเทดังเขาการปลูกเขาไปทำให้ไทยนาการปลูกเขาไปทำให้ไทยนามีวิชาหลักการเกษตรนำมาใส่มีเด้อพอมีรถใส่มาทุนแรงงานบ่ได้เบื่อมีลงสีลงเลยบ่อยากตามคุกเขาเฮาใส่เครื่องสีนำจังสีก็มีบ่บาดาลกระชนประทานป่าป่าต่อมาถึงบ้านการเด้อพอการศึกษาเรียนรู้วิชาดีกะเก่งมีการเสียสบายเรียนรู้ทั่วถึงทางไปมากะบอกคดบ่เบิงตัดสื่อปานหยังทางนั้นล่ะทางเราปู่หินห้องลาดอย่างทางกวงบ่นั่นล่ะบ่มีทางขีนขวงจะขวางทางไปใหม่กันสบายง่ายแท้จะดีแล้วแน่นอนไปทางใดก็บ่ได้เดือดร้อนจะหอดไงมาไว หนนั่นล่ะหนทางไก่เศร้าคืนหย่อเป็นข้าวมือมันนั่นล่ะมันบ่คือข้าวกี่จะไปมาตองยังต้องเดินทางหอเข้าไปเดินเท่าเมื่อยนอสู้เมื่อนี่มันหลดไกลกะดอขึ้นขี่ยานยนต์ไปทางบนมันก็มีเหือดินขี่ไปทางฟ้าทั้งนั้นล่ะทั้งหน้าว่าใส่น้ำจะเหือแพ่วิ่งแล่นมันกะเส้นสะดวกเทเที่ยวซื้อส่งขายรถแล่นใหญ่ครับขี่เที่ยวคนรถแล่นใหญ่ครับขี่เที่ยวคนมีรถยนต์มอเตอร์จะจอดล้อสามล้อมันนั่นล่ะมันหนีนอลุงป่าเอาว่านางบาสิมักไฟและสาไปตามเทใจมักจากใดจะผ่านุ่งแพ้ถือบ่ได้หาเข็นหอตามเอกมันสาหาเด้อพอหาแต่เงินไปซื้อข้าวเดียวก็ได้ใส่มักแบบใดก็ได้มีไว้รับรองอยากเอาห้องจะพักผ่อนโหดเด่นทางกลางเว้นการคืนจอดรอคอยทานพอเอ้ยพอบริการเบิดเกี่ยงจะเตียงนอนหมอนเสียแต่เงินเล็กหน่อยไปต่างสื่อกะเซ็งมักนั่นล่ะมักอยากคนอยากดิ่งกะเข่าเที่ยวในบาปมักสุราหรือเบียร์สนิทแต่ก็มีไว้มักเด้อพอมักของให้ก็มีพร้อมสุราเบียร์ฝรั่งต้องกันยังสั่งได้มีไว้สู่แนวไม่จิ้มแขวยังนำเตียโรงงานไม่จิ้มแขวนั่งทำเตียโรงงานกระดาษถูซ้ำละเศษของเปื่อนของเด้อพอของเกียงยันเติงเติบเฟอนี่เจอถูกสิ่งแน่ของใส่ผู้หญิงมันลดมีเรียบร้อยสมัยนี้เรซุมมือนี้ซุมเมื่อนี่ทางประเทศไทยเฮากาดจะเลื่อนนำเขาสู่อ่านเดือทานพอเอ้ยพอรัฐบาลพวมลิงเจ้าแรงงานสั่งก่อบ่ได้มียอดท่อไปรอนิ่งอย่างใดรัฐเปิ้นได้จัดแจงโครงการออกประสานทำงานสู่ทางวางรวมหานั่นละหากะสู้เมื่อรวมลงกันถูกที่ลงมติเรียบร้อยมาตั้งแต่สภาเพื่อให้ไทยเก่านาตามที่กำหนดชนบทข้ามีขอแค่แก่หัวกลัวชาวบ้านสิกันด่านลำบากผู้มีภาคแผ่นพื้นไทยทองคุณจำบอนนั่นล่ะบอนใดอึดอยากนำจัดแจงชนประทานบอนการด่านทนทางเพิ่นทำถนนให้บอนใดอึดไฟฟ้าโยงมาให้หงจักบ้านนองในกรุงหลวงคือกันน้อยต้อยดีถ่วงมวนยินตลอดสินไปกินอยู่รับนอนบ่อาทรแนวใดมอนใจเรื่องลาสู้มือนี่สนุกกินสนุกขาของกันดอกสนันเมืองสวรรค์โลกไตถึงฟ้ากะบ่ปานทุกหมู่บ้านบานซื่นหัวใจมีโรคภัยก็มีหมอรักษายาแก่ซุ่มสาวแสบไปนมเป๋เท่าแก่กะแหงก้าวลูแท้เจริญขึ้นสู่ทางสาวแม่ห้างก็บ่อยากหาผัวบ่ต้องกลัวผิดบังผู้หญิงเดี๋ยวนี้พอเอ้ยพอผัวบ่มีก็เอาได้ไปมาติดต่อบ่มาขอก็ได้ไปสอนก่อนหนุ่มวันและสมบ่อึดจากแนวกินบาแต่ไม่จะห้องเหินแลนมาหาซ้ำอยากฟังลำอยากดูหนังกะเอโนดูได้จะดูมวยซองสีเปิดทีวีเบิ่งได้สมัยนี้อีหลี โทรศัพท์กาไอ้น้อจังสี่จะมีถูกเงินเดือนมีเงินเดือนหรือบ่มีเงินเดือนกะซ้ำกันเบิดเกียงเดี๋ยวนี้รอเดี๋ยวนี้เพียงกันแล้วกันแล้วประสังคมถูกถิ่นการทำมาหากินมันสบายง่ายแท้เดี๋ยวนี้สู่แนวพอเอ้ยว่ามันสบายง่ายแท้เจ้าเที่ยวสื่อส่งขายคงเขตค่ายขุงเขตไข่เสมอภาพเสรีมีประชาธิปไตยทั่วถึงกันแล้วซุ่มผู้สาวกามีแมวไว้โกโกดีเอานี่ซุ่มผู้ใส่กามีแมวไว้โกโกดีเอานี่สนุกเด่นบักลีเป็นหนีทั่วกันเป็นหนีทั่วกันสีหน้านวลมวนไว้ทั้งลองเท่านั้น นา โอ้ย โอ้ย ละน้อย แล้วเพิ่นมาฝ่าเอ้ยฝ่าขั้นเป็นฝ่าห้องโยน เมืองอุบล กำลัง พอลุงเอ้ยการศึกษาเฮากะสูงศิลธรรมมีมากล้น อุบลบ้านจังค่อยงามอุบลบ้านจังค่อยงาม เอ้ยน้อง อ่ะ บัดนี้พี่น้องสุดที่ลำทางสันหันยาวเจ้าทางรองขันลองหมอลำอำนาจสิมาลองแนวใดให้พอเฮาฟัง สิมาลองความเป็นมาของประเทศชาติบ้านเมืองของเฮาความอยู่เย็นเป็นสุขของเมืองไทยของเฮาพี่น้อง มวลอันใด มวลต่างประเทศกะว่าดีอยู่ดอกแต่ว่าหากสู่เมืองไทยสู่ประเทศบ้านเมืองเมืองอีสานของเฮาบ่ไรเมืองอีสานของเฮามีเสียงลำมีเสียงแคนหมอลำอำนาจเลยสิเว้าให้ฟังจักหน่อยซะก่อน พันจังมาสุดที่ลำทางสันหันยาวเจ้าทางรองประชาไทยพี่น้อง ฟังแล้วให้หำฮอนบ้านเมืองอื่นเขาเดือดร้อนกะตามสร้างเขานอขอแต่เมืองไทยเฮา ได้อยู่เย็นเจริญมันเฮาพากันแปลงสร้างเมืองไทย ให้มัน ทางพ่อลุงและแม่ป่าให้หันหน้าไว้ใส่กันใจให้ตั้งต่อมันอย่าคอยเงียงอย่างหนีมีอยู่สามสถาบันที่ควรสงวนไว้คือชาติศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ไทยของคนไทยบ่ประมาทชาติเป็นฐานถิ่นยังให้ไทยตั้งแต่ใดชาติไทยได้เอกราชสมบูรณ์ตั้งแต่บรรพบุรุษต่อมาจนป่านนี้บ่ เคยมีว่าสิเป็นเมืองขึ้นของชาวประเทศอื่น ไทยเฮายืนต่อสู้มาเท่าหอดโสวันเพราะฉะนั้นชาติเป็นที่อาศัยของคนไทยหวงแหนในซอยกันรักษาไว้ศาสนาพระเฮาให้กำลังใจไทยกา กัน ศาสนาถือยึดมั่นให้ไทยนั้นดอกเที่ยงตรงอย่าได้หลงไฟชั่วมั่วประมาทชีวิตศาสนาพาเฮาคิดแต่ไฟดีเสมอล้วนบ่เล่ล้วนเลี้ยวไหลสามัคคีพร้อมน้องพีไทยจึงดีตลอดใด ใส่จ่าหงเจริญแสนที่ทุกข์ยากเงินก็ตั้งต่อแต่ความดีมีขันติมโนธรรม มโน ธรรม เสือคำเฝ้าทานเฮาจึงมีเมืองบ้านยืนนานบ่มังมนย้อนเสือคุณของพระพุทธเจ้าเฮาจังใดดอกนบหาสำหรับเจ้านอฟ้ายังกระหม่อมจอมขวัญม่วนเจ้าไทยเฮาถือเถิดทูนเอาไว้ถือว่าองค์กษัตริย์ไทยมีพระคุณล้นเกียรติบารมีปกมีเงาปกเก่าจะหมู่เฮาพระคุณเพิ่นล้นเก่าบ่ทนเล่าขานไขเป็นชาวไทยแล้ว ทอง เป็นชาวไทยแหลมทองถิ่นสยามน้ำกองเฮาอย่ามองเหมือนขามยามคุณของพระบาทไผประมาทผู้นั้นสิหันเข้าสู่อาบายเอื้อยและอายพ่อแม่เอาอาพิจารณาให้มันคักหินต้องให้มันทวนเฮาสมควรสิทุนไหว สถาบัน อันสูงส่ง อย่าได้หลงลายถิ่มมูลเข้าแต่เก่าหลังเฮาเป็นให้ตั้งตนต่อประเพณีอย่าได้ดีไล่ลา เหตุข้องแต่เริ่มดังตั้งใจลงปงใจมั่นศีลธรรม อย่าคอย เยียง อย่าฟังเสียงผู้อื่นเว้าเขาสิรอลมเหลวอย่าฟังเกี่ยวเก่าห้องอย่าหูวองอย่าใจมอเกิดเป็นคนมาแล้วให้นับถือคุณแม่ให้นับถือคุณพ่อคุณครูบาอาจารย์คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมข้าเจ้าพร้อมทั้งคุณขององค์พระมหากษัตริย์ธิราชเจ้า แรงเศร้า ให้นบมา สาธุคุณพ่อคุณแม่ผู้ฟังร้องผู้ฟังลำเบิดสู่ขู่สู่คนม่วนสุราอย่าเหล่าหมอลำอำนาจขอเบาอีกจักหน่อยม่วนสุราอย่าเหล่าของมึนเมาให้เว้นห่างว่างสาทางบาปให้อาบายนั่นอย่าเกี่ยววนเฮาเป็นคนต้องเป็นคนดีแท้อย่าเป็นคนที่เลวซัวอย่าเป็นคนเกลือกลัวมัวเมาดอกหม่นหมองเป็นคนที่ถูกต้องตามปองศีลธรรมอ้ายฟังลำก็คือกันให้มันทำคือเบาบ่สูบยาบ่กินเหล้า การพนันบ่ต้องเกี่ยว เว้าน้ำหมอลำอำนาจมีแต่ลำลูกเดียวหาเงินหลับจางแพงใบถ้าแต่งผัวแนวมันเสียบ่เตะตองแนวมันเสียบ่เตะตองบ่หาลองดอกของใหม่ของบ่ดีบ่อยากได้ของบ่ดีบ่อยากได้มันพาให้ บาเสียมเสียหนา คน ฟัง เอ้ย เอ้ยน้อง พี่น้องผู้ฟังล่ำก่อน ให้เฮ็ดคือพอใหญ่คำเก่งบอกอาจารย์คำเก่ง เราบอกมาว่ายุงไล่ไข้เลือดออก ให้รักษาซอยกันพี่น้องบ้านเฮา แม่อำนาจกสิบอกพี่น้องผู้ฟังล่ำคือกัน ผู้ใดอยากม่วนผู้ใดอยากซืนพี่น้องบ้านเฮา ให้มาเที่ยวเมืองอุบล บ้านแม่อำนาจมีแต่แนวดีๆมีแต่แนวงามๆพี่น้องขอเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวเมืองอุบลจักบาทสักก่อนบาทมาเบิ่งต้นเทียนใหญ่ โอ้ยพี่หมอลำจังหวะขั้นพี่หมอลำสู่ที่ลำทางสัตว์หันขอกอดเด้อมาย้อนทางลองน้องของเด้อยังว่าเตยเตยเข้าว่าสกัน ขันการจะลำเตยขันการจะลำเตยลำโดนหลายมันกะบ่มวนขอเชิญชวนนี่มาเตยพามาหันหน้าเข้าสกัน อุบลเมืองโดกบ่บานอุบลเมืองโดกบ่บานอยู่ริมสถานฝั่งแม่น้ำมูลเข้าป่าเราอุดมสมบูรณ์เข้าป่าเราอุดมสมบูรณ์อยู่ริมฝั่งมูลสวยงามสง่าฉันเดิดพี่จ้าละไปเที่ยวอุบล ทุก คนเชิญไปดูทอนทุกคนเชิญไปดูทอนเจ้าสีอ่อนซ่อนเห็นต้นเทียนใหญ่พอคำผงยืนอยู่ไกลไกล ไกลไกลละไกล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  ไปแม่แม่นเที่ยวสมสมเขาสาวาเมืองดอกบัวบานสมเขาสาวาเมืองดอกบัวบานในตำนานซากันปงปงในตำนานซากันปงปงเมืองพอคำผงผู้มาตั้งคนผู้ฟังจงจำไว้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 